โอ้ กวางหิวข้าวกันไหมถามดิ อืมคุณเขาก็ไม่ค่อยหิวหรอกดีใจปรบมือปรบมือครับปรบมือดีใจ
เอ้ยดีใจดีใจ
โอ
เอ้ย หนู้เห็นอะไรตอนนี้หนูเห็นอะไร
เอา
อ่ะลงลงลง
เอาลงลงเดินเดินเดิน
อยากลงแล้ว
ฉลาดแท้
อยากลงแล้วเอ้ย
เอ้ยขึ้นน่ะขึ้นน่ะ
น่ะน่ะไม่ขับรถ
ขับรถเหรอ หืม
ไหน
น้ำน้ำน้ำไม่เอาอันนี้น้ำ
ไปดูจุ๊กจิ๊กสิ
ไปไปดูลิงไปเลยมานี่มานี่
จุ๊กจิ๊กอยู่ไหน
เนี่ยลิงอยู่นี่ คุณเนี่ยลิงลิง
ไปเดินพาเดินไปทางนั้นน่ะ
เนี่ยเนี่ยจุกนี่ ไป
อุ้ยจุ๊กจิ๊กวิ่งมา เขาเขาไม่ได้มัดนะระวังเขาโดดใส่นะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ่าจุ๊กจิ๊ก
ไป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 ใกล้เขา อืม อืม อืม